ขอความเจริญในธรรม จงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย ใต้ร่มพระโพธิญาณในวันนี้ก็คงปรารภเรื่องมารติตุสูตร คือตอนที่ธิดามารทั้งสาม อาสาบิดามาเพื่อยั่วยวนพระพุทธเจ้า โดยมุ่งหวังจะนำพระพุทธเจ้าไปสู่อำนาจของบิดาแห่งตน พญามารก็ให้สติพอสมควร แล้วก็บอกกล่าวสถานภาพของพระพุทธเจ้าให้ฟัง แต่ธิดามารทั้งสามนะไม่เข้าใจคำว่าอรหัง ไม่เข้าใจคุณสมบัติของพระอรหันต์ก็ถือว่า ผู้ชายเนี่ยต้องพ่ายแพ้ต่อผู้หญิง โดยวิธีการของพวกเธอซึ่ง มีความชำนิชำนาญในเรื่องเหล่านี้ ดังนั้นด้วยความเชื่อมั่นอย่างเงี้ยทั้งสามคนจึง ก็สามตนนะฮะ ก็เนื่องจากเป็นเทพธิดาก็เรียกว่าสามตน ก็ไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคแล้วก็กล่าวว่า ข้าแต่สมณะ พวกหม่อมฉันจักขอบำเรอบาทของพระองค์ พระเจ้าไม่ได้สนพระทัยอะไรในคำกราบทูล คำกล่าวของธิดามารทั้งสามเพราะว่า พระทัยของพระองค์นั้น ก็อยู่กับความสิ้นอุปธิคือกิเลสอย่างยอดเยี่ยม ก็อย่างที่บอกไว้ในวันก่อนนะว่า คำว่าอุปธินั้นก็เป็นคำรวมๆแต่ว่าเป็นกระบวนการที่มีความต่อเนื่องกัน ก็บางครั้งตรงในที่นี้เน้นที่อุปธิคือกิเลสนะ ก็หมายความว่าพระองค์ไม่มีกิเลสที่เป็นเหตุให้กำหนัดเพลิดเพลินชื่นชมยินดีอะไรดังกล่าว แต่อุปธิบางอย่างก็เป็นกรรมก็เรียกกรรมูปธิตอนนี้เรียกว่ากิเลสูปธิ อุปธิคือกิเลส สรุปแล้วก็เป็นโลภโกรธหลงนะฮะแต่จะนับก็นับอีกเยอะเลย ก็อย่างพวกมารเสนาสิบมารที่เคยกล่าวมานานแล้วนะพวกนี้ล้วนเป็นพวกอุปธิทั้งนั้น แล้วก็ กรรมก็คือการกระทำที่เกิดขึ้นจากแรงของกิเลส ก็เป็นกรรมูปธิ ทีนี้บางครั้งนี่มันเป็นสังขาร สังขารเองมันเป็นอุปธิโดยตัวของมัน นะเพราะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจาก กิเลสแล้วก็กรรมอีกอย่างหนึ่งเนี่ย เราไปยึดถือมัน มันก็ไปเชื่อมกับอุปธิคือกิเลส ก็ทำให้สังขารนั้นนำความทุกข์ความสุขมาให้แก่เราตามสมควรแก่การยึดถือ เพราะเมื่อพระพุทธเจ้าไม่สนพระทัยนะ ก็เราลองนึกภาพว่าเหมือนกัน เหมือนคนไปยั่วยวนพระพุทธรูปเนี่ย ก็ว่าไป เขาก็มีสิทธิ์ที่จะทำก็ทำไป แต่พุทธรูปก็ไม่ยินดียินร้ายอะไร จิตใจที่มันฝึกปรือมาขนาดนี้นะก็ที่จริงก็เหมือนพระพุทธรูปมันนะ คือไม่ยินดียินร้ายอะไร แล้วลองสังเกตว่าเราเองก็เป็นอันมากนะที่ เราชนะ ไอ้สิ่งเหลวไหลทั้งหลายที่ เราไปเกี่ยวข้องมาสมัยเป็นเด็กๆ พอเวลานี้เราก็ไม่ยินดียินร้ายอะไร เช่นบุหรี่เหล้าสิ่งเสพติดทั้งหลายแหล่งอบายมุขทั้งหลายอะไรต่ออะไรที่เราเคยไปเที่ยวไปสนุกสนานมาสมัยหนึ่ง มาเป็นเด็ก เวลานี้มันก็ยังมีอยู่ แต่ว่าความรู้สึกยินดียินร้ายในสิ่งเหล่านั้นไม่มีอยู่ภายในใจ เพราะแม้แต่นั่งรถผ่านเดินผ่านนะ ก็ไม่ใส่ใจที่จะดูที่จะเข้าไป คนเชิญชวนชักชวนจ่ายสตางค์ให้เราก็ไม่ไป นะก็หมายความว่าสิ่งนั้นก็มีอยู่นั่นแหละ แต่ทำไมไม่ไปล่ะวุฒิภาวะคือปัญญาของเรามันสูงขึ้นมันวินิจฉัยแยกแยะอะไรได้ ว่าอะไรควรหรืออะไรไม่ควรเนี่ย ทีนี้พวกนี้มันก็ ก็เรียกว่า ก็ลุยไปเรื่อยๆนะฮะคือแกก็ นึกว่าวิธีการของแกนั้นจะตรงถูกต้อง ท่านบอกว่าธิดามารทั้งสามจึงได้เนรมิตกายเป็นนางกุมารีคือหญิงที่ยังไม่เคยคลอดลูก หญิงคลอดบุตรคราวเดียวหญิงคลอดบุตรแล้วสองคราวหญิงสาวใหญ่คราวละหนึ่งร้อย เข้าไปเฝ้าพระพุทธเจ้าแล้วกราบทูลแสดงความจำนงดังกล่าว แต่ทุกอย่างก็กลายเป็นคลื่นกระทบฝั่ง ในช่วงตรงนี้ ในหนังสือ ที่แบ่งทวีปเอเชียที่เซอร์วินอานนท์ท่านได้เรียบเรียงไว้ แล้วท่านก็อาศัยนัยยะตรงนี้เรียบเรียงเป็นคำกลอนแต่คำกลอนเนี่ยแสดงว่าคนแปลเนี่ยเขาแปลเป็นคำกลอนแล้วก็แปลได้เพราะ ท่านบอกว่ามนุษย์ผู้เวียนวงวัฏสงสารจะต้องการสิ่งอะไรยิ่งไปกว่าต้องการเห็นแต่ความงามในตาต้องการกลิ่นสุคนธาที่ยวนใจ กลิ่นกุหลาบซาบซ่านคานประสาทกลิ่นใดอาจเทียมเทียบก็เปรียบได้เป็นกลิ่นซึ่งพึงหน่วงดวงหทัย ให้ฝ่ายในเสน่หากามารมณ์ความสำราญบานใจ ไม่มีค่าเท่า เห็นกายาหญิงไร้สิ่งห่ม เพราะได้เห็นรูปโฉมหน้าโลมทรงด้วยความกลมกล่อมสะอาดยังยียวนความกลมกล่อมย่อมนำความกำหนัดร้าวมนัดร้าวตัณหาผาปั่นป่วนร้าวโลหิตร้าวกระสานนิรันจวนทั้งสิ้นล้วนล้วนร้าวร้าวให้ใจเฟื่องฟู ริดร้าวเตือนริดร้าวเตือนเหมือนได้ไปสวรรค์คือภพชั้นที่พระเจ้าอยากเข้าสู่ อันนี้นี่นี่คือกระแสของโลก เราจำโลกมาเป็นมายามันหลอกลวงไปเรื่อยๆนะปรุงแต่งไปเรื่อยๆก็ว่าไปเรื่อยๆนั่นตามกระแสของ โลกที่จิตมันกำหนัดแล้วก็เพลิดเพลินแล้วก็ลุ่มหลง เราลองสังเกตว่าเราจะไม่มีเหตุผลในการวินิจฉัย และมาเคยสอนวรรณคดี วรรณคดีวิจารณ์ วิจารณ์ในนักศึกษาเขาดูนะฮะเราก็เขียนเป็นชาติอธิบายดู เราลองสังเกตเถอะว่าความงามใน ความคิดคำนึงของสังคมไทยเนี่ย เป็นความงามที่เราถูก ถูกล่าอาณานิคมทางความคิด เราไม่ได้คิดต่อเลยว่ามันมันเป็นจริงเลยความงามอย่างนั้นนะมันเป็นจริงเลย แล้วก็เป็นแนวความคิดของของอินเดียที่มาครอบงำสังคมไทย อย่างในหนังสือยศกิจนะฮะ เป็นบทอะไรล่ะคือว่าบทเป็นเป็นแม่บท ในการเขียนคำกลอนรูปแบบต่างๆนะ มีตอนหนึ่งชื่ออะไรลืมชื่อไปแล้ว แต่มันอ่านแล้วเราก็นึกขำ ว่าเอ๊ะทำไมมันอยู่ได้ในสังคมไทยตั้งนานล่ะเป็นร้อยๆปีนะครับอยู่มาได้เนี่ย แล้วถ้าเราดูไอ้คำกลอนต่างๆที่คบพรรณนาสาวงามทั้งหลายเนี่ยไม่ว่านางสีดานางรจนานางอะไรพิมพาอะไรต่ออะไรต่างๆก็ตาม มันพรรณนาแบบสาวงามแขกอะ ในวรรณคดีอินเดีย พอเราเรียนในเรื่องเหล่านี้มาเยอะนะฮะนาฏยรสอะไรต่ออะไรเราก็เรียนมาจากเหล่านี้ เป็นการพรรณนาถึงความงามของผู้หญิงถ้าลองถ้าลองนึกดูนะฮะ แล้วเราไม่ได้วิเคราะห์เลย ว่าถ้าเราถ้าเก็ตภาพออกมาอย่างนั้นมันจริงหรือเปล่า งามแบบสมมติแต่งามจริงหรือเปล่า จะงามพักเพียงจันทร์บุหลันฉายหน้าตาเหมือนกับดวงจันทร์ ตอนนึกดูว่าคนหน้าตาเหมือนดวงจันทร์นี่สวยจริงหรือเปล่า จะงามเนตรดังหนึ่งในตาทรายตาเหมือนตาเนื้อทรายเนี่ยเอาเอาเรียกว่าพอฟังได้นะให้ผ่านนะ งามขนมกงละไม้ขันสอนส่งคิ้วเหมือนกับขันสอน จะงามนาสายนนกลขอนี่ชัดมากเลยจมูกเหมือนก็ขอ คือจมูกแขกชัดมากเลย จมูกแขกจมูกกระแถวเนี่ยแถวตะวันออกกลางเนี่ยจมูกแบบนั้นนะ จะงามสอดังคอสุพรรณหงส์คอยาวดังคอหานนะฮะคอหานคอหงคอหาน ลองนึกภาพดูฮะลองสังเกตภาพดูเลย จะงามกันดังกลีบบุษบงหูเหมือนก็กลีบดอกบัว งามวงนาลาดเรียบระเบียบอะไรก็ว่าไปเรื่อยๆนะฮะแล้วถ้าเราวิเคราะห์แต่ละบรรทัดแต่ละบรรทัดจะเห็นว่า เราไม่เคยคิดเลย กวีเขาเขียนมากวีเองก็ไม่ได้คิดว่าที่เธอนำเสนอนี่มันงามจริงหรือเปล่า เพราะในแนวตรงนี้แนวคำกลอนที่ที่ที่จริงก็เอามาจากนัยยะพระสูตรนะฮะ ก็จะเห็นชัดเจนว่าเอาเอามาจากนัยยะพระสูตร แต่ท่านก็ร้อยเรียงขึ้นมาด้วยภาษาของวรรณคดี และในที่สุดพรรณนามาอย่างเงี้ยมาทั้งหมดนะเราจะเห็นว่าเพราะเธอยั่วยวนด้วยผู้หญิงรูปแบบต่างๆโดยเข้าใจนะ เธอคิดว่าผู้ชายนี่ชอบผู้หญิงคนละแบบกัน นะอาจจะเป็นหญิงสาวรุ่นอาจจะเป็นสาวใหญ่อาจจะเป็นคลอดครั้งเดียวสองครั้งสามครั้งอะไรต่ออะไรเนี่ย แล้วก็รูปร่างสูงต่ำดำขาวก็ว่ากันไปเป็นชุดๆเลยเป็นร้อยเลย ก็คิดว่าน่าจะสะดุดน่าจะสะดุดสักคนหนึ่ง ทีนี้แนวความคิดตรงนี้แนวความคิดยั่วยวนอย่างนี้ถ้าเรามองกลับไปในเหตุการณ์ต้นพุทธสมัย ก่อนที่พระเจ้าเสด็จออกผนวดเนี่ยตอนพระเจ้าสุโธทนะรวบรวมสาวงามในกรุงกบิลพัสและกรุงเทวทหะมาให้รับของขวัญจากเจ้าชายสิทธัตถะแสดงความคิดแนวเดียวกัน คือความคิดของชาวโลกก็คือจะคิดอย่างนั้นมันคิดหลากหลาย หมายความเสนอสินค้าตัวเดียวในรูปแบบเยอะสีเยอะขนาดเยอะนะฮะแล้วก็มีจุดเด่นแตกต่างกันออกไป แต่ที่จริงก็คือสิ่งนั้นแหละ นะสบู่กลิ่นเหมือนกันหรือว่ากลิ่นต่างกันรูปเหมือนกันสีต่างกันกลิ่นต่างกันขนาดต่างกัน นะเพื่อสรุปให้คนซื้อ แต่ว่าโดยความเป็นสบู่ก็คือสบู่นั่นแหละ เพียงแต่ว่าคนบางคนชอบกลิ่นอย่างนี้ชอบขนาดอย่างนี้ชอบสีอย่างนี้มันก็ชอบต่างกันสบู่ก็คือสบู่ ตัวคุณภาพนั้นไม่ได้ต่าง แต่คุณสมบัติคุณลักษณะ นะภาพลักษณ์ต่างๆนี่จะมีการปรุงสรรปรุงแต่งกันขึ้นไปเพื่อ ก็ไม่รู้ว่าสังคมเนี่ยลูกค้าเนี่ยมันก็ต้องการอะไร ก็เอาหลากหลายเอาไว้ เป็นบ่วงที่สารพัดบ่วงคือดักไว้ทุกๆบ่วง เพราะในนี้ก็คือวิถีของโลก และวิถีเดียวกันเราสังเกตวิธีการโฆษณาสินค้าทั้งหลายแม้แต่รถแม้แต่ขนมแม้แต่อาหาร นะแม้แต่สถานที่แม้แต่บ้านเรือนอะไรต่างๆเนี่ยจะมีการปรุงแต่งด้วยหลากหลาย เขาเรียกว่าสีสัน นะหลากหลายด้วยสีสันต่างๆก็ว่ากันไป เสร็จแล้วก็ตั้งคำถามพระพุทธเจ้าว่าเหตุใดโคดมบรมครูจึงไม่รู้ทางไปที่คล้ายกัน ทำไมทำไมจึงไม่ไปทางนั้น แล้วก็ ถามไปอีกเยอะนะฮะคือข้อความเนี่ยก็ยาว ในที่สุดพระพุทธเจ้าก็คงประทับนั่งใช้อยู่งั้นไม่ไม่ได้ยินดียินได้อะไร ก็ทำให้พวกนางกลับมาคิดกันว่าถ้าพวกตนเล้าโลมสมณพราหมณ์เหล่าอื่นที่ยังไม่หมดราคะด้วยความพยายามระดับนี้นะ สมณพราหมณ์เหล่านั้นยังไม่หมดกามราคะ แล้วก็พยายามด้วยวิธีการระดับนี้ แล้วก็นั่งเฉยๆแบบพระพุทธเจ้าเนี่ย เขาบอกหัวใจของสมณพราหมณ์เหล่านั้นพึงแตกกระอักเป็นโลหิตถึงความเป็นบ้าไปเลย แต่แปลกที่ว่าพระพุทธเจ้ามานั่งเฉยๆ หรือแม้นก็บอกว่าฟุ้งซ่านดุจต้นอ้อสดถูกลมพัดขาด ยอมเหี่ยวแห้งไปชั้นใด แต่ว่าพราหมณ์ก็จะเป็นชั้นนั้น และในที่สุดมันก็ เห็นว่าเอาวิธีนี้ไม่ได้แล้ว มันก็แนวความคิดก็เรียกว่าไม่ได้ด้วยกลไม่ได้ด้วยเล่ห์เขาด้วยกลไม่ได้ด้วยมนต์เขาด้วยคาถานะครับ พวกนางจึงพร้อมใจกันเข้าไปเฝ้าพระพุทธเจ้าอีกครั้งหนึ่ง แล้วกล่าวถาม กล่าวถามพระพุทธเจ้าว่า ท่านถูกความโศกทับถมหรือจึงมาซบเซาอยู่ในป่าอย่างนี้ ท่านเสื่อมจากทรัพย์เครื่องปลื้มใจแล้วหรือ หรือว่ากำลังปรารถนาอยู่ ถามคล้ายๆกับที่พ่อถามนะฮะ เราสังเกตว่านั่นคือความคิดแบบชาวบ้าน ความคิดความคิดแบบสามัญชนน่ะสามัญชนก็จะคิดอย่างนั้นน่ะ คนไปนั่งเฉยๆคนเดียวไม่ยุ่งเกี่ยวกับใครเนี่ยเขาก็คิดอย่างที่เขาเขาเข้าใจอ่ะ เป็นความเข้าใจของเขา เพราะฉะนั้นทั้งทั้งหมดเนี่ยข้อความเราจะเห็นว่ามันเหมือนกับที่พ่อเขาถาม ท่านได้ทำความชั่วอะไรๆไว้ในบ้านหรือเพราะเหตุใดท่านจึงไม่ทำ มิตรภาพกับคนทั้งปวงเล่านางตัณหากราบทูลถาม มิตรภาพในที่นี้ก็คือความสัมพันธ์ทางเพศนะอรรถกถาจารย์แก้เลยว่ากามสันทวะ คือความเพลิดเพลินชื่นชมยินดีในทางเพศ พระเจ้ารับสั่งตอนนี้รับสั่งแล้วนะฮะ เมื่อเราชนะเสนาคือรูปที่รักและรูปที่พอใจ เป็นผู้ผู้เดียวเพ่งอยู่ได้รู้ความบรรลุประโยชน์ และความสงบแห่งอัตไทย ว่าเป็นความสุขเพราะฉะนั้นเราจึงไม่ทำความเป็นมิตรกับชนทั้งปวง และความเป็นมิตรกับใครๆย่อมไม่อำนวยประโยชน์ให้แก่เรา แต่โปรดสังเกตว่าความเป็นมิตรในที่นี้ไม่ได้หมายความเป็นมิตรในเรื่องอื่นนะครับเป็นมิตรในเรื่องของกามสันทวะ คือความเฉยชิดการมีเพศสัมพันธ์การการมีครอบมีครัวอย่างที่นางเขา วางแผนก็ทำกันมาโดยลำดับเนี่ยมันไม่ได้เกิดประโยชน์อะไร แต่ว่าสิ่งเหล่านั้นพระองค์ก็ได้ทิ้งมาแล้ว นะตอนที่มาคันธยะพราหมณ์กับมาคันธยาพราหมณีนำหลานสาวคือนางมาคันธยา มาถวายพระพุทธเจ้าเนี่ย รับสั่งเล่าประวัติความเป็นมาของพระองค์ให้ท่านทั้งสองรู้ว่าท่านเป็นพระพุทธเจ้าเป็นใครมาจากไหนมีความเป็นมาอย่างไงเนี่ย ในตรงช่วงสุดท้ายนี่รับสั่ง เสียดแทงใจนางมาคันธยามาก รับสั่งเป็นใจความว่าพระองค์ไม่สามารถจะถูกต้อง ธิดาของท่านได้แม้ด้วยเท้านะเพราะฉะนั้นร่างกายของมนุษย์เนี่ยมันเหมือนกับหม้ออุจจาระ มันหม้ออุจจาระที่เต็มไปด้วยของสกปรก นะพระองค์ไม่สามารถจะถูกต้องได้แม้ด้วยเท้า นั้นเป็นการแสดงเขาเรียกว่าถอนลูกศรคือความกำหนัด ความพอใจในรูปร่างกาย ของ ลูกสาวนะฮะ แต่ว่านางมาคันธยาคัดเคืองมากแค้นเคืองมากในขณะที่พ่อกับแม่บรรลุอนาคามีผลเลย เห็นโทษของกามคุณชัดเจน แต่นางมาคันธยานั้น บุญวาสนาอย่างอ่อนด้อยก็เลยมองพระพุทธเจ้าเป็นศัตรู ทั้งๆที่ความจริงนะความจริงก็เป็นอย่างนั้นเนี่ยร่างกายเราก็คือป่าช้าใหญ่ โดยเฉพาะในท้องเราเนี่ยจะมีปัดป่าช้าของสรรพสัตว์สารพัดอเนกอนันต์เท่าไหร่ก็ไม่รู้ มันก็อยู่กันเต็มไปหมดเลย เห็นไหมคำพูดประโยคเดียวกันคนสองคนได้บรรลุมรรคผลเป็นพระอนาคามีคนหนึ่งผูกอาฆาตพยาบาทพระพุทธเจ้าจองเวรจอง ล้างกันจนยุ่งกันหมดเลยในในในการต่อมาเนี่ย เพราะ เสนาเนี่ยรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์เนี่ยเรียกอย่างหนึ่งว่ามารเสนา เพราะในเสนามารมันจึงมีทั้งส่วนที่เป็นรูปธรรมแล้วก็ส่วนที่เป็นนามธรรม นามธรรมก็คือกลุ่มกิเลสทั้งหลาย นะจะเรียกชื่อยังไงก็ได้นะก็กลุ่มกิเลสทั้งหลายแต่สรุปแล้วคือโลภโกรธหลงนั่นเอง พวกที่แตกกิ่งก้านสาขาออกไปจากโลภโกรธหลง ทีนี้ลักษณะเหล่านี้ ก็แสดงถึงคุณคุณสมบัติ ของพระอรหันต์อีกอีกวิธีหนึ่งให้ดู นะเป็นผู้ผู้เดียวเพ่งอยู่ ได้รู้ความบรรลุประโยชน์ตอนนี้ประโยชน์เป็นปรมัตถประโยชน์นะฮะประโยชน์คือมรรคผลนิพพาน และความสงบแห่งหทัย ความสงบแห่งใจที่ไม่ถูกกิเลสกลุ่มรุมไม่ถูกเนี่ยไม่ถูกกามราคะทั้งหลายรบกวนเนี่ย ว่าเป็นความสุข เป็นนิพพานสุข เป็นสุขที่เกิดขึ้นจากจิตใจที่หลุดพ้น ไอ้จากจุดเนี้ยมันไม่มีกิเลสเป็นเหตุให้ไปกระทำมิตรภาพในเชิงกามฉันทวะกับใคร เพราะว่าการเป็นเช่นนั้นไม่อำนวยประโยชน์อะไรแก่พระองค์นะฮะไม่ใช่แก่ทุกคนเพราะถ้าถ้าเรามองสังเกตให้ดี ว่าเวลาพูดเรื่องระดับนี้มันจะไม่พูดกับชาวบ้านทั่วไปหรอก เว้นไว้แต่ว่าท่านผู้นั้นได้รับการฟอกอัธยาศัยขึ้นไปเรื่อยๆจนถึงกามทีนพแล้วเห็นโทษของกามแล้วจึงแสดงเนคขมานิสงส์แต่ในสงส์ที่ออกจากกาม เช่นธรรมจักรเนี่ยเราจะเห็นว่า บัพพิจิเตนะนะเสวิตภานะนะเสวิตภา บรรพชิตไม่ควรเสพพูดเฉพาะนักบวชไม่ได้พูดกับโยมหรอก โยมก็ไม่ได้ว่าอะไร นะเป็นการปฏิบัติธรรมะคนละระดับกัน ก็ คุณสมบัติทั้งหมดเนี่ยเป็น คุณลักษณะของพระอรหันต์ เป็นคุณลักษณะของพระอรหันต์และสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือพระอรหันต์ทั้งหลายก็มีลักษณะอย่างนั้น ทีนี้นางตัณหาเขาก็กล่าวว่า ภิกษุในศาสนานี้มีปกติอยู่ด้วยธรรมเป็นเครื่องอยู่อย่างไหนมาก จึงข้ามโอคะทั้งห้าแล้วเวลานี้ได้ข้ามโอคะที่หกแล้ว กามสัญญาทั้งหลายย่อมห้อมล้อมไม่ได้ซึ่งบุคคลผู้เพ่งฌานอย่างไหนมาก อันนี้นางอารตีนะฮะนางอารตีครับทูลถาม ท่านฟังลองสังเกตนะฮะว่า ในสมัยนั้นยังไม่มีภิกษุ พระพุทธศาสนายังไม่เกิดเต็มรูปมีแต่พระพุทธเจ้ากับพระธรรมเท่านั้นเอง แต่ก็แสดงให้เห็นว่า โครงสร้างของความเป็นศาสนาเนี่ย นั้นประกอบด้วยภิกษุภิกษุณีสามเณรสามเณรีนางสิกขมานาอุบาสกอุบาสิกานะฮะคือประกอบด้วย นักบวชห้าประเภทแล้วก็ ฆราวาสสองประเภท คือกลุ่มอุบาสกอุบาสิกาแล้วก็ย่อยรายละเอียดออกไป นางก็ถามค่อนข้างลึกซึ้งนะฮะ แต่ก็ยอมจำนวนลึกๆก็ยอมจำนวน มีปกติอยู่ด้วยธรรมเป็นเครื่องอยู่อย่างไหนบ้าง จึงข้ามโอคะทั้งห้า ทีนี้โอคะทั้งห้าเนี่ยคืออะไร เราจะเห็นว่าโอคะที่จริงเนี่ยท่านแสดงไว้แค่สี่เท่านั้นเอง เพียงแต่ว่าในที่นี้ท่านเอาพวก เอ่อสังโยชน์นะฮะสังโยชน์ทั้งห้าประการเข้าไป ก็กลายเป็นโอคะ ก็คือ สังโยชน์อะไรล่ะ สักกายทิฏฐิความเห็นเป็นเหตุถือตัวถือตน วิจิกิจฉาความลังเลสงสัย นะแล้วก็ ศีลพัตรมาการถือมั่นโดยศีลโดยวัดโดยข้อปฏิบัติทั้งหลาย แล้วก็ กามราคะปฏิฆะ นั่นก็คือสังโยชน์สังโยชน์ห้าข้อแรกนะ แต่ว่า นัยยะนี้โดยเฉพาะความหมายที่พระตถาจารย์ท่านแก้ไว้เนี่ยท่านก็โอโอคะห้านั่นแหละโอคะสี่นั่นแหละ คือกามโมคะภโวคะทิโถคะวิโชคะนะครับ ก็รวมแล้วเป็นสี่ เป็นสี่นั้นก็คือตัวกิเลส และในคิดที่สุดก็เอากิเลสไอ้ไอ้วัตถุกามทั้งทั้งห้าเข้ามา ในถึงการที่พระเจ้าไม่ตกอยู่ภายใต้อำนาจของกิเลส นะคือเมื่อเห็นเมื่อ เมื่อเห็นรูปเสียงกลิ่นไม่ใช่ เมื่อสัมผัสกับรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ โอคะคือกิเลสจะไม่เกิดขึ้นเพราะสิ่งเหล่านี้ ทวน โอคะที่หกนะหมายถึงการตรัสรู้ นั่นก็เป็นคำถามที่ นางอรติท่านถาม ถามค่อนข้างจะลึกซึ้ง ก็แสดงอย่างหนึ่งนะฮะในแง่มุมของประวัติศาสตร์ ก็หมายความว่าพวกมารในที่จริงก็รู้อะไรอยู่พอสมควรเพราะอายุเขายืนนะฮะอายุเขามาก เมื่อเทียบกับมนุษย์แล้วมันไม่รู้จะเทียบยังไง ท่านจึงถามคุณสมบัติของพระ เพราะว่าอรตินี่ไม่เน้นในกามราคะนะฮะอรติมันเป็นอาการของโทสะ ถึงลักษณะของโทสะเนี่ย เราจะเห็นว่ามันใกล้กับปัญญานะฮะโทสะนี่ถ้าลดลดลดลงไปเนี่ย มันพวกโทสะจริตเนี่ยมันเหมาะสมแก่การเป็นนักบริหาร มันมีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงกล้าคิดกล้าทำกล้าพูดกล้าตัดสินใจมีความเชื่อมั่นในตัวเอง นั่นคือลักษณะของของกิเลสประเภทโทสะแล้วก็ออกเป็นโทสะจริต เพราะนารติมันก็คือเครือโทสะ คำถามค่อนข้างจะคมแล้วก็ลึกซึ้งนะฮะ พระเจ้าก็ทรงแสดงถึงคุณลักษณะคุณลักษณะเหล่านี้ได้โปรดเข้าใจว่า เป็นนัยยะหนึ่ง นะเป็นปริยายหนึ่งที่ เมื่อใครปฏิบัติได้แล้วเนี่ยปริยายอย่างอื่นที่ไม่พูดไว้มันก็เกิดขึ้นมาได้ บุคคลมีกายอันสงบแล้วมีจิตอันหลุดพ้นดีแล้วเป็นผู้ไม่มีอะไรๆเป็นเครื่องปรุงแต่งมีสติมี ไม่มีความอะไร และรู้ทั่วซึ่งธรรม มีปกติเพ่งอยู่ด้วยฌานที่สี่อันหาวิตกไม่ได้ย่อมไม่กำเริบไม่สั้นไป ไม่เป็นผู้ย่อท้อ ภิกษุในศาสนานี้เป็นผู้มีปกติอยู่ด้วยธรรมเป็นเครื่องอยู่อย่างนี้มากจึงข้ามโอคะทั้งห้าได้แล้วบัดนี้ข้ามโอคะที่หกแล้ว กามสัญญาทั้งหลายย่อมห้อมล้อมไม่ได้ซึ่งภิกษุผู้เพ่งฌานอย่างนี้มาก นี้ก็เป็นพระพุทธดำรัสตรัสตอบ ต้องฟังทั้งหลาย ใต้ร่มพระโพธิญาณในวันนี้ขอยุติไว้ด้วยเวลาเพียงเท่านี้ที่สุดนี้ขอความเจริญงอกงามไพบูลย์ในธรรม จงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลายโดยทั่วกันสวัสดี